ทุกคนครับเวลาเรามาเที่ยว สถานที่โบราณหรือปราสาทต่างๆนะครับเราจะเห็นช่องหินในศิลาแลงแบบนี้ เห็นไหมดู อันนี้คือภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับไอ้รูหินพวกนี้มันจะเอาไว้ใช้นะครับเป็นที่เสียบสลัก ใช้ยกใช้ดึง ขึ้นใหญ่นะฮะดูเต็มเลย ต้องบอกว่าถ้าเรามา ปราสาทต่างๆนะครับที่อยู่ในศาสนาของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับก็จะเห็นหลายๆปราสาท จะมีเป็นวิหารแล้วก็จะมีเป็นฐานของศิวลึงตามศาสนาของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นฐานศิวลึง นะครับศิวลึงเดิมทีแล้วน่าจะเคยอยู่บริเวณนี้นะครับการทำพิธีต่างๆอะไรเนี่ยนะครับก็จะทำที่ฐานศิวลึง นะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ปางกู่ นะครับที่จังหวัดชัยภูมิ นะฮะก็ได้เห็น โบราณสถานที่ยังคงความสมบูรณ์นะครับก้อนหินศิลาแลงทุกก้อนโหยังสมบูรณ์อยู่ผ่านวันเวลามานาน นับพันปี นะครับ ก็เป็น สิ่งที่ประชาชนคนไทยทุกคนควรจะอนุรักษ์ไว้ที่นี่สวยงามจริงครับถ้าใครอยากจะถ่ายรูปแนวปราสาทหิน ต้องปรางกู่